สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ จับคู่แอลลีนนะคะอ่ะตอนนี้เปิดไปที่หน้า ห้าสิบแปด นะอ่ะ เราจะเห็นว่าจากตัวอย่างในหน้า ห้าสิบแปด เนี่ยดูแล้วอาจจะยังงงๆนะคะเดี๋ยวครูกิ๊กจะมาอธิบายให้ฟัง เขาบอกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์ เราจะเห็นว่าลักษณะที่เขายกมาเนี่ยเขายกลักษณะของสีขนกระต่ายมา ก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นสีดำ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นขนสีขาวใช่ไหมคะ ลักษณะเหล่านี้ค่ะ มันเป็นผลมาจากยีนค่ะ ยีนนะคะ ยออีนอยีน ยีน ยีนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุม ลักษณะทางพันธุกรรม เขียนผิดเลยนะ ลักษณะทางพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นกระต่ายเหมือนกัน แต่ลักษณะที่แสดงออกมาก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ในที่นี้เขายกตัวอย่างของสีขนใช่ไหมคะ คำต่อมาที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือคำว่าแอลลีนค่ะ อ่า แอลลีนคืออะไร แอลลีนเนี่ยนะคะก็คืออ่ายีนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ โดยในหนึ่งยีนเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองแอลลีน อ่า ยีนหนึ่งยีนเนี่ยนะคะ จะประกอบไปด้วยสองแอลลีน ครูกิ๊กให้ เป็นช่องแบบนี้ อ่า ใส่ตัวอักษรเข้าไปในแต่ละช่องจะเท่ากับหนึ่งยีนนะคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จัก อันแรกก็คือลักษณะเด่น ลักษณะเด่นคืออะไรนะจำได้ไหม ลักษณะเด่นก็คือลักษณะที่มักปรากฏในทุกรุ่นใช่ไหมคะ การที่เราจะเขียนแอลลีนแสดงลักษณะเด่นเนี่ย เราจะเขียนด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ อ่า อะไรก็ได้กำหนดไปเลย อ่า W X Y อ่า แต่ต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ จะหมายถึงว่าลักษณะนั้นเป็นลักษณะเด่น หรือเราเรียกอีกอย่างว่าเป็นยีนเด่นก็ได้นะคะ คำต่อมาคือคำว่าลักษณะด้อย อ่า ลักษณะด้อยเนี่ย เราจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็ก อ่า แบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะ ลักษณะเด่น ลักษณะด้อย ถ้าเป็นลักษณะเด่นเราจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ถ้าเป็นลักษณะด้อยเราจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบก็คือ เวลาที่แอลลีนแต่ละแอลลีนเนี่ยมาเข้าคู่กัน เมื่อกี้ครูกิ๊กบอกว่าในหนึ่งยีนจะมีแอลลีนอยู่สองตัว หรือว่ามีสองตำแหน่งใช่ไหมให้เราใส่ตัวแอลลีนเข้าไป การที่มันจะแสดงลักษณะเด่น ออกมาได้นั้นเนี่ย จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ หรือว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นลักษณะเด่น จึงจะแสดงลักษณะเด่นออกมา อย่างเช่น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ อ่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ในคู่แรกเนี้ยเห็นไหมใหญ่ทั้งคู่เลย ก็แสดงลักษณะเด่นออกมา คู่ที่สองอ่าตำแหน่งหน้าเป็น A ใหญ่ ก็แสดงลักษณะเด่นออกมา ตัวอย่างที่สามอ่าอันนี้ตำแหน่งหลังเป็นลักษณะเด่นใช่ไหมคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ มันก็เลยแสดงลักษณะเด่นออกมา ดังนั้นลักษณะเด่นเนี่ยจะแสดงออกได้เมื่อมีแอลลีนที่เป็นลักษณะเด่นอย่างน้อยหนึ่งแอลลีนนะคะ แล้วลักษณะด้อยล่ะอ่าลักษณะด้อย การที่สิ่งมีชีวิตจะแสดงลักษณะด้อยออกมาเนี่ยแอลลีนที่มาอยู่ในคู่เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะด้อยทั้งคู่อ่าแบบนี้นะเห็นไหมถ้าเป็นลักษณะที่เป็น A ก็ต้องเป็น A เล็กทั้งคู่ B ก็ต้องเป็น B เล็กทั้งคู่ จึงจะแสดงลักษณะด้อยออกมา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวพิมพ์ใหญ่อยู่อย่างน้อยหนึ่งตัว เราจะเรียกว่าลักษณะเด่นนั้นนะข่มลักษณะด้อยเอาไว้ มันก็จะแสดงลักษณะเด่นออกมานะคะคำต่อมาที่นักเรียนจะต้องรู้จักคือคำว่าพันธุ์แท้ พันธุ์แท้คืออะไร พันธุ์แท้คือ การที่คู่แอลลีนเนี่ยมีสองตำแหน่ง การที่ครูกิ๊กเขียนสองตำแหน่งแบบนี้หมายถึงคู่แอลลีนนะ คู่แอลลีนเนี่ยเป็นตัวอักษรเดียวกัน หมายถึงเป็นพิมพ์เดียวกันนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ เป็นพิมพ์เล็กก็เป็นพิมพ์เล็กทั้งคู่เนี้ยเราเรียกว่าพันธุ์แท้นะคะถ้าใหญ่ก็ใหญ่ทั้งคู่ เล็กก็เล็กทั้งคู่ เราจะเรียกว่ามันเป็นพันธุ์แท้ แล้วถ้ามันเป็นใหญ่ตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งล่ะ เราจะเรียกว่าพันทางพันทางเนี่ยหมายความว่ามีตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็ก ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าหรือตำแหน่งหลังก็ตามอ่ะสมมติเป็นแบบนี้ หรือว่าแบบนี้อ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าพันทางทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยีนเนี่ยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยจะประกอบด้วยแอลลีนสองแอลลีน ในหนึ่งยีนเนี่ยจะมีสองแอลลีนครูกิ๊กให้เขียนเป็นช่องสี่เหลี่ยมแทนตำแหน่งแบบนี้นะ ลักษณะเด่นเราจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ลักษณะด้อยเราจะเขียนแทนด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็ก การที่เราจะแสดงลักษณะเด่นออกมาเนี่ยตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ หรือจะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ก็ได้นะคะอ่าส่วนการที่จะแสดงลักษณะด้อยเนี่ยทั้งสองตำแหน่งจะต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก พันธุ์แท้หมายความว่าคู่แอลลีนหรือว่าทั้งสองตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวอักษรพิมพ์เดียวกัน ใหญ่ก็ใหญ่ทั้งคู่ เล็กก็เล็กทั้งคู่ ส่วนพันทางก็คือมีตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็กจะเป็นตำแหน่งใดก็ได้อ่ะอย่างเช่น ลักษณะเด่นที่ครูกิ๊กยกตัวอย่างมาเนี่ยเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นลักษณะเด่นทั้งสามอันเลย แต่อันแรกจะเป็นลักษณะเด่นที่เราเรียกว่าเป็นพันธุ์แท้ เป็นพันธุ์แท้ เพราะอะไร สังเกตไหม เพราะว่ามันเป็นตัวอักษรพิมพ์เดียวกันทั้งคู่เลย ใหญ่กับใหญ่ ส่วนอีกสองตัว เห็นไหมคะ A ใหญ่ตัวหนึ่ง A เล็กตัวหนึ่ง อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นลักษณะเด่นเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะเด่นแบบพันทาง อ่า พอจะเข้าใจไหม เป็นลักษณะเด่น แต่เป็นลักษณะเด่นแบบพันทางนะ อ่ะ ทีนี้การเขียนแอลลีนนะคะ เขียนแบบไหน อ่ะ เปิดดูในหน้า ห้าสิบแปด ประกอบไปด้วยนะลูก อ่ะ เวลาเราเขียนเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากรุ่นพ่อแม่ สมมุติว่าตามตัวอย่างนี้เลยนะ ครูกิ๊กอธิบายตามตัวอย่างนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่า A เขากำหนดให้ A ใหญ่เนี่ย แทนลักษณะของขนสีดำ อ่ะ A ใหญ่เนี่ยแทนสีดำ A เล็กแทนขนสีขาว เวลาเราเขียนเนี่ย เราจะต้องเขียนจากรุ่นพ่อแม่ อ่ะ นักเรียนดูนะ เวลาเขียนจะต้องเขียนรุ่นไว้ข้างหน้า รุ่นแรกก็คือรุ่นพ่อแม่ เอารุ่นพ่อแม่มาก่อน เดี๋ยวปากกาแป๊บนึง อ่ะ เขาบอกว่าเขากำหนดลักษณะของพ่อและแม่เป็นแบบนี้ A ใหญ่ A ใหญ่ เครื่องหมาย X ก็คือการผสมพันธุ์หรือว่า cross กันนะคะ กับ A เล็ก A เล็ก อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ครูกิ๊กสอนเรื่องการดูพันธุ์แท้พันทางไปแล้ว จำได้ไหม อ่ะ ดูอันนี้ประกอบไปด้วย พันธุ์แท้คือตัวอักษรเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ อ่า พันธุ์แท้คือตัวอักษรเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูที่รุ่นพ่อแม่ สมมุติว่าตัวหน้าเนี่ยคือพ่อนะ A ใหญ่ A ใหญ่ อ่า เห็นไหม สองแอลลีนเนี่ย ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เหมือนกันทั้งคู่ แสดงว่าอันนี้เป็นพันธุ์แท้ เขาบอกว่า A ใหญ่แทนลักษณะขนสีดำใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะเรียกกระต่ายตัวพ่อเนี่ยว่าขนสีดำพันธุ์แท้ ส่วนที่ตัวแม่เขาอ่ะ เดี๋ยวครูกิ๊กเขียนพ่อแม่ไปข้างบนก่อนนะ อันนี้มันค่อนข้างยาก จริงๆอยากจะอธิบายแบบ วิดีโอคอลเข้าไป แต่ว่าเด็กๆส่วนใหญ่ก็ไม่ว่างใช่ไหมคะ งั้นครูกิ๊กก็เลยต้องอัดคลิปอธิบายแบบนี้นะ แม่เนี่ยเป็น A เล็กกับ A เล็ก ตัวอักษรพิมพ์เดียวกันเหมือนกัน เป็นพันธุ์แท้เหมือนกัน อ่า เป็นพันธุ์แท้เหมือนกันนะคะ เป็นสีขาวพันธุ์แท้ ทีนี้เวลาเราจะมาจับคู่แอลลีนเนี่ยลูก เขาจะต้องแยกแอลลีนแต่ละคู่ให้ออกเป็นตัวเดียว อย่าง <coughs> ขอโทษค่ะ อย่างพ่อเนี่ย A ใหญ่กับ A ใหญ่ ก็แยกออกมาเป็นตัวก็คือ A A อย่างนี้นะ ส่วนของแม่แยกได้เป็นอะไรคะ อ่า ก็เป็น A เล็กกับ A เล็ก แบบนี้ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ทีนี้เราเรียนเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้ว ลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่ลูกใช่ไหม ดังนั้นเวลาที่เราจะจับคู่แอลลีนเนี่ย อ่ะ รุ่นจากรุ่นพ่อแม่ก็มารุ่นลูกแหละ เราก็จะเอาเซลล์หนึ่งมาจากพ่อ เซลล์หนึ่งมาจากแม่อ่ะดูวิธีแบบนี้ก่อนนะ พ่อหนึ่ง แม่หนึ่ง เห็นไหมคะอ่ะพ่อให้อะไรมา พ่อให้ A ใหญ่มา แม่ให้อะไรมา แม่ให้ A เล็กมา แบบนี้ ต่อมาอันนี้ยังใช้ตัวเดิม เพราะว่ายังมีข้างหลังอีกตัวหนึ่ง พ่อหนึ่ง แม่หนึ่ง พ่อให้ A ใหญ่ แม่ให้ A เล็ก อ่ะ ตัวหน้าของพ่อเนี่ยจับคู่กับแม่หมดแล้ว ต่อมาก็เป็นตัวหลังบ้าง อ่ะ พ่อ แม่ พ่อให้ A ใหญ่ แม่ให้ A เล็ก พ่อให้ A ใหญ่ แม่ให้ A เล็ก นี่คืออะไรลูก ยีนของรุ่นลูกนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าแล้วลูกเขามีขนสีอะไรล่ะ เมื่อกี้เรากำหนดว่า A ใหญ่แทนสีดำ A เล็กแทนสีขาว อ่ะ ยังจำข้อนี้ได้ไหมคะ ลักษณะเด่นจะปรากฏได้เมื่อมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหมอ่ะ มีแค่ตัวเดียวก็แสดงเป็นลักษณะเด่นออกมาแล้ว มาพิจารณาที่รุ่นลูก เห็นไหม A ใหญ่ A เล็ก มี A ใหญ่อยู่หนึ่งตัวก็จะแสดงลักษณะเด่น ลักษณะเด่นก็คือลักษณะของตัวพิมพ์ใหญ่ แสดงว่าลูกตัวเนี้ยจะมีสีอะไรลูก สีดำ อ่ะ ลูกตัวนี้ก็ A ใหญ่ A เล็ก แสดงว่าลูกตัวนี้ก็มีลักษณะสี สีดำนะคะ ตัวนี้ก็ A ใหญ่ A เล็กเหมือนกัน ก็เป็นสีอะไรเหมือนกัน สีดำ และตัวนี้ก็ A ใหญ่ A เล็ก จะแสดงลักษณะสีขนก็คือขนสีดำออกมา แต่นักเรียนสังเกตไหมว่าคู่แอลลีเนี้ยตัวอักษรคนละพิมพ์กัน ถ้าตัวอักษรคนละพิมพ์ อ่า เห็นไหมคะ มีอักษรพิมพ์ใหญ่แค่ตัวเดียว เราจะเรียกมันว่าพันอะไรนะลูก พันทาง อ่า ตัวที่สองก็เป็นพันทางเหมือนกัน ตัวที่สามก็เป็นพันทาง และตัวที่สี่ก็เป็นพันทาง ถึงแม้ว่าลูกเนี่ยที่ออกมาจะมีสีดำ แต่เป็นสีดำพันธุ์แท้ไหม ไม่แท้นะคะ เป็นพันทาง อ่ะ ทีนี้ต่อมารุ่นลูกแล้ว รุ่นต่อไปเราจะเรียกว่ารุ่นอะไรคะ รุ่นหลาน อ่ะ เวลาเราเขียนแอลลีเนี่ย เราจะเขียนต่อมาเป็นสาม generation หรือสามรุ่นนะ รุ่นหลาน เราก็เอาจากรุ่นลูกเนี่ยมาสองตัว เราจะเห็นว่ารุ่นลูกทุกตัวเนี่ยเป็น A ใหญ่ A เล็กใช่ไหม ฉะนั้นเราเอาตัวไหนมาก็ได้ อ่ะ A ใหญ่ตัวหนึ่ง A เล็กตัวหนึ่ง อ่ะสมมติว่าครูกิ๊กเอาตัวนี้มาอ่ะตัวนี้มา มา มาผสมพันธุ์ซะ อ่ะ วิธีการโยงโยงยังไงจำได้ไหมคะจำได้ไหมอ่ะเริ่มจากตัวแรก คู่กับตัวแรกของอันนี้พ่อกับแม่อ่ะพ่อ แม่ พ่อ แม่ และพ่อแม่อ่ะทีนี้ก็มาเขียนกัน อันนี้พ่อให้ A ใหญ่ แม่ให้ A ใหญ่ พ่อให้ A ใหญ่ แม่ให้ A เล็ก พ่อให้ A เล็ก แม่ให้ A ใหญ่ พ่อให้ A เล็ก แม่ให้ A เล็ก แบบนี้อ่ะมาดูกันว่ารุ่นหลานเนี่ยจะมีขนสีอะไรบ้าง ตัวแรกเป็น A ใหญ่ทั้งคู่เลย คู่แอลลีนเป็น A ใหญ่ ฉะนั้นตัวแรกจะแสดงลักษณะสี สีดำ และเป็นสีดำแบบพันธุ์อะไรด้วยลูก ตัวอักษรพิมพ์เดียวกันพันธุ์แท้ด้วยนะคะ ต่อมา A ใหญ่ A เล็ก อ่ะมีอักษรพิมพ์ใหญ่แค่หนึ่งตัวก็จะแสดงลักษณะเด่นหรือว่าลักษณะของตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ก็คือเป็นสีดำ แต่เป็นสีดำแบบพันทาง อ่ะ A เล็ก A ใหญ่ เหมือนกันมี A ใหญ่อยู่เห็นไหมเนี่ยมันข่มตัว A เล็กไว้ มันก็จะแสดงลักษณะของมันก็คือเป็นสีดำ แต่เป็นสีดำ พันทาง และสุดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น A เล็กกับ A เล็กอ่า อันเนี้ย A เล็กแสดงลักษณะของสีขาว และตัวอักษรพิมพ์เดียวกันด้วยกลายเป็น สีขาวพันแท้ มันก็คือที่มาของหน้า ห้าสิบแปด นั่นเองนะคะ อ่าอันนี้เขาจะมีสีให้ดูด้วยเห็นไหม พอรุ่นหลานออกมาก็จะเป็นนี่สีดำสามตัวแล้วก็สีขาวหนึ่งตัวนะคะมาแบบนี้ ทีนี้ถ้านักเรียนแยกแอลลีนแล้วเขียนแบบนี้อาจจะงงครูกิ๊กก็มีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นักเรียนตีเป็นกรอบแบบนี้ อ่า แบ่งช่องสี่ช่องแบบนี้นะคะอ่า แนวที่เป็นแนวตั้งเนี่ยให้นักเรียนเขียนแอลลีนของรุ่นพ่อลงไป เมื่อกี้เราบอกว่าพ่อเนี่ยเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่ใช่ไหมอ่าเราก็เขียนไปเลย A ใหญ่ A ใหญ่ ส่วนแนวนอนให้เขียนแอลลีนของแม่ แม่เป็น A เล็ก A เล็ก A เล็กกับ A เล็กอ่ะ ในแต่ละช่องเนี่ยจะแสดงอาจจะแทนรุ่นลูกนะคะอ่ะช่องแรกก็คือ A ใหญ่กับ A เล็ก ช่องที่สองก็คือ A ใหญ่กับ A เล็ก ช่องที่สาม A ใหญ่ A เล็ก ช่องที่สี่ A ใหญ่ A เล็ก แสดงว่ารุ่นลูกที่ออกมาสี่ตัวเนี่ย เห็นไหม A ใหญ่ A เล็ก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  เหมือนกับการเขียนแบบนี้เลยนะคะอ่ะจะใช้วิธีไหนก็ได้นะที่นักเรียนเข้าใจ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะของสีขนกระต่าย เดี๋ยวครูกิ๊กมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ครูกิ๊กให้ความสูง อ่ะ แอลลีนที่แทนความสูง T แทน แอลลีนของลักษณะสูง อ่ะ T T ใหญ่นะแทนลักษณะสูงนะ T เล็กแทนลักษณะเตี้ย อ่ะ สมมุติว่าในรุ่นพ่อแม่ ครูกิ๊กกำหนดคู่แอลลีนแบบนี้ พ่อจะมีลักษณะ อ่า สมมติอันนี้เป็นลักษณะของต้นไม้แล้วกันนะ อ่า พ่อต้นพ่อเนี่ย สูงแท้ ส่วนต้นแม่ก็เป็นต้นเตี้ยแท้เลย อ่ะ ตรงกลางเขียนตัวอักษร X นะคะ เห็นไหม ทีใหญ่ทั้งคู่ อันนี้ทีเล็กทั้งคู่แสดงว่าเป็นพันธุ์แท้ ถ้าเป็นทีใหญ่ก็สูงแท้ ถ้าเป็นทีเล็กก็เตี้ยแท้ อ่ะ ทีนี้เรามาแยก อันนี้ก็จะแยกเป็นตัว T ใหญ่ กับ T ใหญ่ อันนี้ก็แยกเป็น T เล็กกับ T เล็ก อย่างนี้นะคะ อันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์ของเขานะ แยกออกมาได้แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่รุ่นลูก รุ่นลูกจะมีลักษณะลำต้นแบบไหนบ้าง อ่ะ จับคู่ถูกไหม หน้ากับหน้า หน้ากับหลัง อ่ะ อันแรกได้ลักษณะตัวทีใหญ่ของพ่อ และทีเล็กของแม่ ต้นที่สองได้ลักษณะทีใหญ่ของพ่อ ทีเล็กของแม่ อ่ะ ต่อมา หลังกับหน้า หลังกับหลัง ทีใหญ่ของพ่อ ทีเล็กของแม่ ทีใหญ่ของพ่อ ทีเล็กของแม่ อ่ะ แสดงว่าในรุ่นลูกเนี่ยนะคะ เห็นไหม มันมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทุกอันเลย มันก็จะแสดงลักษณะเด่นหรือว่าลักษณะของตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ก็คือสูง แต่เป็นสูงแบบพันทาง อันนี้คือลักษณะสูงนะ นี่คือต้นเตี้ย ออกมาเนี่ยเป็นต้นสูง แต่เป็นสูงแบบพันทางหมดเลย เห็นไหมลูก อ่า เพราะว่าตัวอักษรแอลลีนสองตัวเนี่ย มันคนละพิมพ์กันใช่ไหมคะ พิมพ์ใหญ่ตัวหนึ่ง พิมพ์เล็กตัวหนึ่ง เราจะเรียกว่าพันทาง อ่า ต่อมาเราหยิบรุ่นลูกมาสักสองต้น อ่ะ ครูกิ๊กเอาต้นนี้กับต้นนี้เนี่ย มาผสมกันให้กลายเป็นรุ่นหลาน อ่ะ มาผสมกันนะให้กลายเป็นรุ่นหลาน ต้นนี้ที่ครูกิ๊กเลือกมาเนี่ย ทีใหญ่ ทีเล็ก อ่า ต้นนี้ก็เป็นทีใหญ่ทีเล็กเหมือนกัน แยกเซลล์สืบพันธุ์ได้เป็นตัวทีใหญ่กับตัวทีเล็กแบบนี้นะ อ่า ทีนี้ก็มาจับคู่แอลลีนกัน หน้ากับหน้า หน้ากับหลัง อ่า ต้นแรกเนี่ยได้ตัวทีใหญ่ของพ่อมา แล้วก็ทีเล็กของแม่ เอ้ย ขอโทษค่ะ ทีใหญ่ของแม่มานี่นะคะ กับตัวนี้มา อ่า ต้นที่สองได้ทีใหญ่ของพ่อ ทีเล็กของแม่ ต้นที่สาม ได้ทีเล็กของแม่ ทีใหญ่ของพ่อ เอ้ย ทีเล็กของพ่อ ทีใหญ่ของแม่อะ พูดไปพูดมาครูกิ๊กมึนละ และต้นที่สี่ ทีเล็กของพ่อ แล้วก็ทีเล็กของแม่ มาดูลักษณะกัน ต้นแรกเนี่ย ทีใหญ่ทั้งคู่เป็นพันธุ์แท้ และลักษณะที่แสดงออกมาเป็นลักษณะต้นอะไรด้วย ต้นสูง เป็นสูงแบบพันธุ์แท้เลย ต้นที่สองมีทีใหญ่อยู่หนึ่งตัว ก็จะแสดงลักษณะของทีใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าเป็นพันทาง เป็นสูงแบบพันทาง ต้นที่สามมีทีใหญ่หนึ่งตัว แสดงลักษณะของทีใหญ่ แต่เป็นพันทาง เป็นสูงแบบพันทาง และสุดท้ายทีเล็กทีเล็กเป็นพันแท้ แต่ลักษณะที่แสดงออกมาคือเป็นต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยพันแท้ ฉะนั้นเรียนจะเห็นได้ว่าการที่มันแสดงลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยนะคะ ในรุ่นหลานเนี่ยจะมีลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเท่ากับสามต่อหนึ่ง หมายความว่าเนี่ยเขายกตัวอย่างมาสี่ต้นเนี่ยเป็นลักษณะเด่นสามต้น เป็นลักษณะด้อยหนึ่งต้น เมื่อกี้น้องกระต่ายเองก็เหมือนกันอ่านักเรียนดูที่รุ่นหลานเห็นไหมสีดำ สีดำ สีดำ มีสีขาวแค่ตัวเดียว ฉะนั้นในรุ่นหลานลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยก็คือสามต่อหนึ่งเช่นกันนะคะ แบบนี้นะอ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบ ฝึกหัดให้นักเรียนลองเขียนนะลูกนะ อยู่ในคลิปต่อไปค่ะ